จำได้ไหมอาชีนอนห้องไหน
มันอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ อาชีย้ายมานอนห้องนี้แล้ว
ไม่อะ
เออ เปิดดูสิ เรียกด้วย
ไปบอกไปให้ดูเย็นๆหน่อย
เอา
อะไรนี่ไหม
เคาะสิคะ
ไรเดี๋ยวไปไปดูโอ้ย
อยู่ไหม
ดีจ้าไปดูเฮ้ยพี่บอกประตูให้พ่อหน่อย โอ้ยอะไรเนี่ยเราไม่รู้จะจับใครเลยนะ
ฮาร์ดพลอยนอนเล่นอยู่นี่นะ เดี๋ยวลุงวิทย์อาบน้ำแป๊บนึงนะคะ
เสร็จแล้วพรุ่งนี้
หน้าเฉยมากเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห
ก่อน
ให้พ่อดูแบบไปไปหอหลังหูแล้ว
เออตุ้มหูแล้ว
มันไป
ไหนไหนหนูหนูหนูใส่มงกุฎให้พ่อดูหน่อย
ไปหาเจ้าหูไป
เอาใส่มงกุฎให้พ่อดูก่อน
ใส่มงกุฎเหมือนไหม
แม่ไม่ใส่ไม่ใส่
ให้ให้พ่อใส่ให้พ่อดูก่อน
แม่แม่แม่ใส่
มาแอบนี่ได้ไง ไม่ต้องเอามาแอบ
เอาน้องเพชรมาใส่ดูหน่อยสิ
อ่ะน้องเพชรน้องเพชรใส่มงกุฎให้พ่อดูหน่อย
อ่ามันแบบ
ใส่แล้วฟ้อนนะ
อันนี้ อ่ะยายจะ
เอาเพชรใส่นี่เพชรเพชรใส่ตังหูให้พ่อดูหน่อย
ขาเย้าเถอะ
อืมมันหลวม
กำลังยืดห้างติ
เอาอีกข้างหนึ่งค่ะ
ไม่อยากกินไข่อันนี้นะ
อ่าน้องน้องน้องพลอยใส่ลูก
อ้าวไม่ไม่เด็ก
อ่ะโอเคมา
โอเค
มันไปไหนนี่
ใส่ใส่มงดูสิลูก
เอาใส่แล้วก็รำนะ
อ่า โอเค ใส่ใส่เลยลูก
นะ
ใส่เลย
รำระบำชาวเกาะให้เลาะสนอจับ้ใจ
โอ เออ นั่นแหละ สวย
ได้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 
ป้านางเอกดอกฟ้าฟ้า
เอาแล้วก็
เดาเดา
แปดเอา เด้าจังไหนลูก ใส่มงกุฎมันก็ต้องฟ้อนเคียมเคียมๆด้วยฟ้อนย้อนนังสิแหม่
เจอะจริงจริงเจอะจริงจริงเจอะจริง
เออ
แม่จ๋าทำ
เจอะจริง
โอ้สวยสวยสวย
เอออันนี้สวยอันนี้สวย
ใส่มงกุฎละเด้าก็ได้ลูกลูก
เออจะ
เอากูนะ
โอ้
ตรงตรง
เอาเอาเอา
โอ้จิตตีลังกา
เด้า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 โอ
โอ้ท่า
เออ
้
นี้
ฮอเตส
ออกกำลังกายติ
ท่าอยู่ โอ้ยเสียวทะเนอแก้วกาแฟข่อย โอ้ยโอ้ย
พ่อไปก่อนนะ
อะไรเจ็บอะไร
เนี่ยอยู่ตรงนี้
แม่เคยบอกว่า แม่เคยบอกว่า แม่ปวดเท้าเพราะว่าแม่นี่ แล้วทุกครั้งที่กลับมาบ้านเขาก็จะถามว่าแม่เจ็บไหม
แม่มันมาอยู่ที่พออยู่ที่เนี่ย
เออคอยดูชี้แม่คอยดูชี้โอ้เป่าให้แม่รู้ยังเป่าให้แม่ก่อนลูก
มาเนี่ยเราพูดไม่ดีนะ
อ๋อแต่พูดไม่ดีนะ
มันเป็นแผล
เออมันเป็นแผล
มากา
เออหมากัดเอาเป่าเป่าลูกเป่าให้แม่ก่อนหาย
เนี่ย
เออน้องเพชรเป่าลูกแม่เป็นแม่เป็นอะไรเป่าเลย
แม่กินไก่ทอดกิน
เธอเธอมันคือแก่บอก.